คุณเคยเงยหน้ามองท้องฟ้าในคืนที่ดาวเต็มฟ้าบ้างไหม บางครั้งเรารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังมองเรากลับมา มนุษย์ตั้งคำถามนี้มาตั้งแต่โบราณ เราอยากรู้ว่าเราคือสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวในจักรวาลจริงหรือ คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันเกี่ยวข้องกับตัวตนของเรา และความหมายของการมีอยู่ บนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ไม่มีที่สิ้นสุด เรามองดาวแล้วสงสัยว่าที่ไหนบ้างที่อาจมีชีวิตเหมือนเรา บางครั้งเราแค่ต้องการรู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ในปี 1959 นักดาราศาสตร์ชื่อแฟรงค์ เดรก เริ่มคิดว่าถ้ามีอารยธรรมอื่นที่พัฒนาเทคโนโลยีเหมือนเรา พวกเขาอาจส่งสัญญาณคลื่นวิทยุออกไป เขาจึงเริ่มโครงการที่เรียกว่า SETI หรือ Search for Extraterrestrial Intelligence โครงการนี้ตั้งเป้าหมายชัดเจนว่าต้องฟังเสียงจากดวงดาว พวกเขาเชื่อว่าจักรวาลกำลังสื่อสารกับเรา เพียงแต่เราต้องฟังให้ถูกวิธี นักวิทยาศาสตร์สร้างเสาอากาศขนาดมหึมา ชี้ขึ้นไปยังดาวฤกษ์ที่อาจมีดาวเคราะห์เหมือนโลก เพื่อรอฟังสัญญาณที่อาจบอกเราว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียว ในปี 1959 เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้โลก SETI ตื่นเต้น กล้องโทรทรรศน์วิทยุที่รัฐโอไฮโอ ตรวจพบสัญญาณลึกลับจากอวกาศ เสียงคลื่นนี้ยาวเพียง 72 วินาที แต่แตกต่างจากทุกสิ่งที่เคยบันทึกมา แฟรงค์ เดรกเขียนข้อความว่า ว้าว และนับแต่นั้น สัญญาณนี้ก็ถูกเรียกว่า The Wow Signal ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากที่ไหน หรือใครส่งมาให้เรา แม้จะไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นสัญญาณจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก แต่สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าจักรวาลยังคงส่งอะไรบางอย่างมาให้เราได้ฟัง SETI ไม่ได้หยุดอยู่แค่การฟัง พวกเขายังพยายามส่งข้อความกลับไปสู่จักรวาล ตัวอย่างเช่น Arecibo Message ในปี 1974 ข้อความนี้ถูกเข้ารหัสและส่งออกไปจากโลก เพื่อบอกข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์ โลก ระบบสุริยะ และ DNA ของเรา ข้อความนี้ไม่ได้เพียงแค่ส่งสาร แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความกล้าที่เรากล้าแจ้งตัวตนของเราออกไป พวกเขาเลือกส่งข้อมูลอย่างระมัดระวัง ทั้งโครงสร้างร่างกายมนุษย์ องค์ประกอบทางเคมี และตัวเลขพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ เพราะนี่คือภาษาสากลที่พวกเขาเชื่อว่าทุกสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดจะเข้าใจ ข้อความนี้ถูกยิงออกไปในจักรวาลด้วยความเร็วแสง มุ่งไปยังกลุ่มดาว M13 ซึ่งอยู่ห่างจากเราเกือบ 25,000 ปีแสง ความน่าทึ่งอยู่ตรงที่ การสื่อสารนี้ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดผลทันที แต่เป็นการฝากข้อความข้ามเวลาและระยะทาง ให้กับใครก็ตามที่อาจมีความสามารถรับฟังในอนาคต SETI จึงไม่ใช่แค่การค้นหา แต่เป็นการประกาศตัวตนของมนุษยชาติ ด้วยความเชื่อว่าในจักรวาลกว้างใหญ่ใบนี้ เราอาจไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แม้ว่าจนถึงวันนี้ เรายังคงไม่ได้รับคำตอบ การค้นหาเหล่านี้ก็ไม่ได้สูญเปล่า ความเงียบของจักรวาลสอนให้เราเข้าใจความโดดเดี่ยวของเราและคุณค่าของชีวิตบนโลก เราเรียนรู้ว่าการมองขึ้นบนท้องฟ้า และตั้งคำถามใหญ่ เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่น การมองดาวไม่ได้หมายถึงแค่การหาสัญญาณ แต่หมายถึงการมองตัวเอง มองโลก และเข้าใจว่าเราอยู่ในจักรวาลกว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการ นักวิทยาศาสตร์มักพูดถึงเฟอร์มิพาราด็อกซ์ ถ้ามีสิ่งมีชีวิตอื่นเยอะขนาดนั้น ทำไมเรายังไม่เห็นพวกเขา คำตอบอาจเป็นไปได้หลายทาง บางทีพวกเขาอยู่ไกลเกินกว่าที่เราจะสื่อสาร บางทีพวกเขาอาจอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ตรงกับเรา หรือบางทีพวกเขาอาจรู้จักเรา แต่เลือกที่จะเงียบ ความเงียบนี้ไม่ได้ทำให้เราหมดหวัง แต่สอนให้เราเข้าใจจักรวาลมากขึ้น และทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นกับความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกครั้งที่คุณเงยหน้ามองดาว ลองถามตัวเองดู บางทีความเงียบของจักรวาลอาจเป็นคำตอบที่สวยงามที่สุด มันไม่ใช่เรื่องของการพบเจอสิ่งมีชีวิตอื่น แต่คือการเรียนรู้ว่าเรามีค่า การค้นหานี้ทำให้เรารู้ว่าการตั้งคำถามใหญ่ และกล้าหาคำตอบ คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ก้าวไปข้างหน้า ทุกครั้งที่กล้องโทรทรรศน์ชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า SETI กำลังทำสิ่งเดียวกัน พวกเขากำลังฟังจักรวาล และเราก็เช่นกัน การค้นหาสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นมากกว่าการค้นพบ มันคือแรงบันดาลใจให้เรามองโลกในมุมใหม่ ให้เราเห็นคุณค่าของความพยายาม ให้เราเชื่อในความเป็นไปได้ และให้เราเข้าใจว่าแม้ในความเงียบของจักรวาล ก็ยังมีความหวังและความหมายซ่อนอยู่ การค้นหานี้สอนให้เราเข้าใจว่า แม้สิ่งที่เราทำอาจดูเล็กน้อยหรือไร้ผลในตอนแรก แต่ทุกความพยายามคือการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างเราและจักรวาล ทุกครั้งที่นักวิทยาศาสตร์ชี้กล้องโทรทรรศน์ขึ้นไป พวกเขาไม่ได้เพียงแค่รอฟังสัญญาณจากที่ไกลหลายพันปีแสง แต่กำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะตอบสนองต่อความเงียบของจักรวาลอย่างไร และความหมายของชีวิตเราคืออะไร เรายังคงค้นหาอยู่ เพราะมนุษย์ไม่เคยหยุดสงสัย เราไม่เพียงแค่ฟังจักรวาล เรายังเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเอง โลกใบนี้ และจักรวาลกว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการ เราอาจไม่พบสิ่งมีชีวิตอื่น แต่ทุกครั้งที่มองขึ้นไป เรากำลังเชื่อมต่อกับความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และนั่นคือสิ่งที่ SETI ทำให้เราเรียนรู้ มันสอนให้เรากล้าที่จะฝัน สอนให้เรากล้าที่จะสำรวจ และสอนให้เราเข้าใจว่าแม้จักรวาลจะเงียบ แต่ความสงสัยและความหวังของมนุษย์ มันไม่เคยเงียบตามไปด้วย ทุกครั้งที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เรากำลังถือโอกาสที่จะคิดใหม่ สร้างแรงบันดาลใจ และเข้าใจคุณค่าแห่งความพยายามของเราเอง SETI จึงไม่ใช่แค่การค้นหาสิ่งมีชีวิตอื่น แต่มันคือกระจกสะท้อนให้เรามองโลกและตัวเองด้วยความเข้าใจ และหวังในสิ่งที่ไม่รู้